ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย วัยเกษียณ วัยแห่งความสุขที่หลายคนฝันถึง หากเตรียมพร้อมเรื่องเงินมาอย่างดี ก็ใช้ชีวิตสบายๆกับลูกหลานแบบไม่เดือดร้อน แต่ใครจะรู้ครับ วัยเกษียณก็เหมือนผู้ใหญ่ใจดีมีตังค์ที่เหล่าโจรร้ายทั้งหลายหมายปอง เข้ามาตีสนิท เล่าเรื่องความทุกข์เพื่อขอยืมเงิน หรือชวนลงทุนแล้วไม่คืน บางรายก็หลอกว่ามีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่นำไปขึ้นเงินไม่ได้ ขอให้ช่วยซื้อไป สุดท้ายกลายเป็นลอตเตอรี่ปลอม เสียเงินไม่พอ กลายเป็นผู้ต้องสงสัยปลอมลอตเตอรี่อีกด้วย ภัยเหล่านี้ป้องกันได้ง่ายๆ เพียงแค่ตั้งสติไม่รีบร้อน คิดทบทวนความเป็นไปได้ และไม่โลภเมื่อโจรร้ายนำผลตอบแทนก้อนโตมาล่อ ที่สำคัญต้องติดตามข่าวสารกลโกงอย่างสม่ำเสมอครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท สิบสองสิบสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช